สอนวิเคราะห์กราฟแบบเข้าใจง่ายๆ สอนแบบละเอียดตั้งแต่เริ่มต้น จนสามารถทำกำไรได้เอง สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง นูเน่เททั้งพอร์ต ช่องที่จะพาเพื่อนๆหาเงินหารายได้เสริมจากการเทรดได้แบบง่ายๆกัน ในวันนี้เนี่ยเรามีเทคนิคที่จะมาสอนมือใหม่ทำกำไรกันนะคะ ซึ่งในเทคนิคในวันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่เราใช้ indicator เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น ในการคัดออเดอร์และในการเข้าทำกำไรนะคะ ในรอบนี้เรามี TP อยู่ที่ประมาณสัก 2-3,000 บาท เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดเราชนะได้ตาม TP เราก็ควรจะออกจากตลาดเพื่อไปทำอย่างอื่นเนาะ แล้วก็เรามี TP Stop Loss อยู่ที่1 lot นะคะ หรือการเล่นแบบครบ 3 ไม้ win นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคนิคในวันนี้จะเป็นยังไงโดยที่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคที่เอามาฝากกันนะคะ ซึ่งเทคนิคที่เราจะเอามาใช้กันวันนี้เหมาะกับเดือนนี้มากๆค่ะ เราจะใช้เป็นเทคนิคการทำกำไร โดยการแบ่งเทรนของเส้น EMA 25 และเจ้าตัว Parabolic SAR ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราตั้ง indicator ครบจริงๆแล้วเนี่ย แล้วเรารอมาใช้ในการทำกำไรในตลาดเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันสามารถทำกำไรได้ดีอยู่แล้วนะ ในตอนท้ายเนี่ยเราจะเพิ่มความแม่นยำให้กับมันอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากรู้ว่าเราจะเพิ่มความแม่นยำให้กับมันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาตั้ง indicator ไปพร้อมกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะคะ เพื่อนๆสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็บอกแอดมินไปว่านูเน่ให้มาเปิดบัญชีเทรดค่ะ หรือเพื่อนๆจะกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะมาใช้เทรด ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครโบรกเกอร์ผ่านลิงก์ของเราเนี่ย เพื่อนๆจะมีเงิน demo ให้เพื่อนๆนะคะ 10,000 เหรียญ ตรงนี้สามารถกดเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่จะไว้ใช้ฝึกเทรดกันได้เลยค่ะ คราวนี้ให้เพื่อนๆไปที่คำว่า indicator นะคะ หลังจากนั้นไปที่คำว่า moving average นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนขึ้นมาด้านบนคำว่า moving average ตัวเดิมเลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครเป็นภาษาไทยตรงนี้เนี่ยจะเขียนว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ คราวนี้เนี่ยให้ทุกคนเปลี่ยนจาก 14 เนี่ยให้เป็น 25 ก่อนนะคะ แล้วก็ type เนี่ยเราเปลี่ยนจาก SMA ให้เป็น EMA เนอะ หลังจากนั้นกด color นะคะ เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะกดเพิ่มความหนาให้มันเล็กน้อย เพื่อให้เรามองง่ายมากที่สุดนะคะ แล้วก็กด apply ได้เลย เพื่อนๆจะได้ตัวแบ่งเทรนตัวแรกมานะคะ ก็คือเส้น EMA 25 นะคะ คราวนี้เนี่ยให้เราไปที่ Indicator อีกครั้ง แล้วก็ไปที่หมวดหมู่คำว่า Popular หรือยอดนิยมนะคะ เลื่อนลงมาล่างสุดกดไปที่คำว่า Parabolic SAR ตัวนี้นะคะ จะเป็นจุดไข่ปลาพาซิ่งของเรานั่นเองค่ะ เราบอกเลยว่าซิ่งมาก สำหรับตัวนี้เนี่ยให้เรากดลบนะคะ เปลี่ยนจาก 0.02 ให้เป็น 0.04 ตรงนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยนสีให้มันเล็กน้อยค่ะ เราใช้เป็นสีขาวแล้วกันเนาะ กด apply ได้เลยค่ะ คราวนี้เพื่อนๆก็จะได้จุดไข่ปลา Parabolic SAR โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขในการเทรดเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายเลย คือให้เราเนี่ยรอให้มีแท่งเทียนนะคะ วิ่งอยู่เหนือเส้น EMA 25 และมี Parabolic SAR อยู่ด้านล่าง หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดออเดอร์ follow buy ขึ้นไปได้เลยนะคะ จะมีโอกาสทำกำไรได้ในฝั่งขา buy นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดสมมุติว่ามันพลาดนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยออกจากตลาด แล้วก็ไปรอหาจุดที่กราฟเพิ่งเริ่มเปลี่ยนเทรนแล้วค่อยเข้าออเดอร์กันนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างสมมติในออเดอร์นี้นะคะ เราก็เห็นว่ากราฟเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเทรนมาตั้งแต่แท่งนี้ถูกไหม แท่งแรกเนี่ยเราก็ไม่นับ เริ่มเข้าออเดอร์ในแท่งนี้นะคะ เรารอแท่งนี้ปิด confirm อยู่เหนือเส้น EMA 25 หลังจากนั้นเนี่ยเรามาสังเกตว่าแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยมันยังมี Parabolic SAR อยู่ด้านล่างหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีนะคะ แท่งนี้เราเปิด buy ได้เลย เล่นแบบนี้ทบเงิน 3 ไม้ มีโอกาสที่เพื่อนๆจะทำกำไรได้นะคะ ภายใน 3 ไม้เนี่ย สมมติแท่งนี้เป็นแท่ง confirm แท่งนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่ 1 2 ออเดอร์ทบ ไม้นี้ก็จะชนะค่ะ อันนี้ก็คือชนะมาเรื่อยๆนะคะ ชนะ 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 อันนี้ก็จะเป็นแท่ง confirm ไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 ไม้ที่ 3 ชนะพอดีเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้กำไรยาวๆเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 ชุดนะคะ ในช่วงโซนนี้ยาวๆมาจนถึงตรงนี้น่าจะได้ประมาณสัก 10 ชุดเลยค่ะ และทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ชนะเพียงอย่างเดียวนะคะ มันมีโอกาสที่จะแพ้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดแท่งนี้เป็นแท่ง confirm และแท่งนี้เป็นแท่งที่ 1 2 3เนี่ยตรงนี้ปิดเป็นสีแดงก็จะแปลว่าแพ้นะคะ แล้ว Parabolic SAR จะย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนทำให้ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะไม่ต้องเทรดกันนะคะ แต่เพื่อนๆจะแพ้ให้กับเทคนิคนี้ในตอนที่กราฟเริ่มเปลี่ยนเทรนดังนั้นเนี่ยเราจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มเทรดตอนที่เริ่มเทรดนะคะ ในช่วงตอนสักประมาณ Parabolic อยู่ในจุดที่ 3 4 5 นะคะ มันก็จะสามารถมีความแม่นยำเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าเทรนเนี่ยมันจะวิ่งไปไกลมากแค่ไหน แล้วมันจะเปลี่ยนเทรนไปตอนไหนนะคะ ในฐานะการกดลงก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะรอให้มีแท่งเทียนได้มีการอยู่ใต้เส้น EMA 25 แบบนี้ พร้อมกับมีการ confirm ของแท่งเทียนหลังจากนั้นเนี่ยให้เรารอออเดอร์ sell กันได้เลยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย confirm อยู่ที่ Parabolic เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเทรนขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ก็ให้เราเปิดออเดอร์แท่งนี้เป็นแท่งที่ 1 2 3 ทบเงินแบบนี้ชนะนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหม ก็ให้เรารอต่อไปค่ะ และแท่ง confirm ถัดมาก็จะเป็นแท่งนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็จะเข้าออเดอร์เลยนะคะ ในแท่งที่ 1 นี้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น 1 2 3 ก็ยังชนะอยู่เช่นเดียวกันนะคะ วิธีการทำกำไรมีแค่นี้เลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Parabolic SAR และเจ้าตัว EMA 25 นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปลองทำออเดอร์กันดูนะคะ มันจะสามารถทำกำไรอะไรยังไงได้บ้าง และเดี๋ยวเพื่อนๆไปรอดูออเดอร์จริงกันได้เลยค่ะ มาเรามาดูออเดอร์แรกกันเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเตรียมใส่ออเดอร์อยู่ที่ 4,000 บาทก่อนเลยนะคะ เหตุผลที่เลือกใส่ออเดอร์นี้ที่ 4,000 บาท เพราะว่าจุดที่เราเลือก confirm จะมีแท่งเทียนแท่งแรกแท่งนี้นะ ซึ่งเพิ่งได้มีการปิดอยู่ใต้เส้น EMA 25 แบบนี้ แต่เผอิญว่าในตอนที่เราเปิดกราฟมาเนี่ย แท่งเทียนแท่งนี้เพิ่งปิดเป็นสีเขียวนะ และเราก็ได้ราคาดีในฐานะการกดลงด้วย ในออเดอร์แท่งนี้เราก็เลยเลือกที่จะใส่ออเดอร์ใส่หนักมาเลยนะคะ และถ้าเกิดสมมุติว่าแท่งนี้เนี่ยมันปิดแพ้เป็นสีเขียว เราสามารถทบเงินได้อีก1ไม้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรานับกันจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นแท่ง confirm แท่งนี้เป็นไม้ที่1 2 และไม้ต่อไปก็จะเป็นไม้ที่3นั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าในโซนนี้เนี่ยกราฟจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ได้หรือเปล่า ซึ่งใน1เทรนเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆเล่นไม่เกิน2ออเดอร์นะคะและถ้าเกิดออเดอร์นี้เนี่ยมันชนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเปิด New Trade แล้วก็เทรดต่อไปได้เลยนะคะ แต่เราจะลดจำนวนเงิน เพราะว่าถือว่าไม้นี้เป็นไม้ที่1นั่นเอง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าตรงนี้จะเป็นยังไง โอเค ออเดอร์นี้ชนะมาก่อนเลยค่ะ มาบวกอยู่ที่ 3,657 บาทนะคะ ถือว่าเป็นออเดอร์แรกเปิดงานที่สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็กราฟเนี่ยทำการไหลลงมาจริงด้วยนั่นเอง ตรงนี้ก็บวกมาสวยๆเลย คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าออเดอร์ถัดไปที่เราเพิ่งเล่นกันไป อย่างที่เราบอกนะคะ1เทรนเนี่ยเล่นสัก2ออเดอร์ก็พอ 2 ชุดเนี่ยกำลังดี เหมือนเราจะต้องทบเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เราเปิด New Trade รอไว้ก่อน ถ้าแท่งนี้มันปิดเขียวเนี่ยเผื่อเราจะได้ทบเงินกันนะคะ โอเค ปิดบวกมานะคะ ออเดอร์นี้บวกมาอยู่ที่ 891 บาทนะคะ และนี่ก็คือการทำกำไรแบบ basic ด้วยเจ้าตัว EMA 25 และเจ้าตัว Parabolic นะคะ ประวัติก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหม 2 นาทีเท่านั้นเอง ทำกำไรมาได้ 4,000 กว่าบาทแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเรามาเพิ่มความแม่นยำให้กับมันอีก เพราะว่าทุกคนเห็นไหมในบางครั้งเนี่ยกราฟเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ซะทั้งหมด เพราะว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่ากราฟเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนเทรนในตอนไหน สมมติเนี่ยถ้าเราเปิดออเดอร์แล้วมาเจอในช่วงที่โซนนี้เนี่ยเราเปิดให้ออเดอร์ buy ในตอนที่แท่งเทียนเนี้ยอยู่เหนือเส้น EMA 25 Parabolic อยู่ด้านล่าง แต่ตรงนี้เนี่ยแท่งเทียนเป็นสีแดงแล้วก็แท่งยาวลงมา มันเปลี่ยนเทรนลงมาเลยแบบนี้เนี่ยมันก็จะอาจจะแย่ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเล่นทบเงิน 3 ไม้ไปยังไงก็แพ้อยู่ดี เราจึงมีตัวช่วยนะคะที่จะเข้ามาช่วยคัดกรองสัญญาณเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว AI ช่วยบอกจุดเทรด ซึ่งหากใครที่ยังไม่มีสัญญาณตัวนี้นะคะ แจกให้ใช้ฟรีๆเลย เพียงเพื่อนๆเนี่ยเปิดบัญชีเทรดของ 9Expert ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆทักไปบอกแอดมินว่าต้องการสัญญาณ 1 นาที แล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะแนะนำขั้นตอนให้เพื่อนๆเองค่ะ หลังจากที่เปิดเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นสัญญาณที่มี 6 หน้าจอแบบนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่มันเข้าเงื่อนไขในการเทรดของเราจากเส้น EMA 25 และ Parabolic SAR นะคะ ก็ให้ทุกคนมาดูว่ามันมีลูกศรเนี่ยเกิดขึ้นแบบนี้ไหม ซึ่งถ้าอย่างตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าที่ GU นะคะ มันบอกให้กดขึ้น แล้วเรามาดูว่ากราฟเนี่ยมันได้มีการเปลี่ยนเทรนแบบนี้เนี่ยเป็นขาขึ้น ซึ่งในตอนที่สัญญาณเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ด้านล่างแบบนี้ แล้วเส้น EMA 25 อยู่ด้านบน Parabolic อยู่ด้านบนแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเข้าออเดอร์นะคะ เพราะว่าเรายึดหลัก EMA 25 และ Parabolic เป็นตัวกำหนดออเดอร์ ถึงแม้ในแท่งเทียนแท่งนี้มันมีโอกาสชนะก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะคัดกรองสัญญาณที่ไม่ดีออกไปนะคะ อย่างเช่นนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นได้ไหมว่าตรงนี้เนี่ยมันมีลูกศรเนี่ยเกิดขึ้นมา 1 2 3 นะคะ ที่เจ้าตัว EU นะ เราไปดูที่คู่เงิน EU กันค่ะ ซึ่งถ้าคู่เงิน EU เนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่า Parabolic SAR มันอยู่ด้านบน แบบนี้เนี่ยแปลว่ากราฟมีโอกาสลง เส้น EMA 25 อยู่ด้านบนแบบนี้แปลว่ากราฟมีโอกาสลง แต่ลูกศรเนี่ยบอกให้เรากดขึ้น แบบนี้มันขัดแย้งกันนะคะ แล้วเราก็แค่ไม่ต้องเข้าออเดอร์นั่นเอง ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยหลบ loss แบบนี้ไปนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะไม่เสียเงินให้กับตลาดนั่นเองค่ะ คราวนี้เนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันมีสัญญาณมา และตรงตามเงื่อนไข Parabolic SAR และ EMA 25 หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดออเดอร์กันนะคะ ว่าถ้าเกิดเรามี AI คอยช่วยเทรดเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมากแค่ไหน โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เปิดออเดอร์แรกกันมานะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าสัญญาณ GU เนี่ยได้มีลูกศรบอกให้เราซื้อลงนะคะ แล้วก็ Parabolic SAR ได้มีการอยู่ด้านบนแบบนี้แล้ว และเพิ่งเกิดขึ้นเป็นจุดที่ 2 นะคะ ตรงตามสูตรของเราพอดีเป๊ะๆเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงโซนนี้เนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยเข้าออเดอร์ไม่ทันแล้ว ก็จะรอให้ราคามันเด้งคืนกลับไปสักเล็กน้อยก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับไปสักเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะเข้าออเดอร์เลยนะคะ เอาสักประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคน อาจจะไม่ใช่ราคาที่ดีที่สุดแต่มองว่าน่าจะพอทำกำไรได้อยู่นะคะ ซึ่งในจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเพื่อนๆสามารถเปิดออเดอร์ buy เพื่อนๆสามารถเปิดออเดอร์ sell ได้ตั้งแต่จุดราคาเปิดจุดนี้เลยนะ แล้วกราฟเนี่ยก็จะมีโอกาสไหลกลับลงมา แล้วก็จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีความรู้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับด้วยนะคะ เป็น target ที่อย่างต่ำๆกราฟจะต้องวิ่งมาหานะคะ แล้วกราฟก็วิ่งมาจริงๆด้วย ตอนนี้ทะลุแนวรับไปแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ บวกมาอยู่ที่ 892 บาท อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเงินในพอร์ตวิ่งเข้า 20,000 ไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองทำกำไรง่ายๆแบบนี้เนี่ย ลองเปิดบัญชีเทรดแล้วก็เอาบัญชี demo ไปลองใช้เทรดกันก่อนได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเสียเนี่ยเราก็จะเสียเงินให้กับบัญชี demo ถ้าเกิดเวลาที่เรายังไม่เข้าใจอะไรแล้วเราลองไปใช้เงินจริงในการเทรดเนี่ย มีโอกาสที่จะเพื่อนๆอาจจะเสียเงินลงทุนทั้งหมดไปนะคะ อย่าลืมนะคะ การเทรดเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะฝึกฝนหาความรู้นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีข่าวดีมาฝากกันสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นเรียนรู้เทรดทำกำไร หรือเพื่อนๆที่จะอยากลองลงทุนอยากหารายได้ที่ 2 เพียงเพื่อนๆสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอนี้ แล้วทักแอดมินไปว่านูเน่ให้มาขอเข้ากลุ่มเรียนเทรดฟรีนะคะ ในกลุ่มนี้เราก็จะมีโค้ชไลฟ์สอนตั้งแต่พื้นฐาน ตั้งแต่การตั้งค่ากราฟเริ่มต้นของโบรกเกอร์เลยนะคะ แนะนำสำหรับมือใหม่เลย หรือใครๆที่เป็นมือเก๋าเราก็มีโค้ชสอนเทคนิคเฉพาะตัว ให้เพื่อนๆนำมาปรับใช้เป็นสไตล์การเทรดของตัวเอง เพื่อที่จะทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอในตลาดนี้นะคะ หรือใครก็ตามที่มีข้อสงสัยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามในกลุ่มได้เลย หรืออยากให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ